สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีอยู่ที่สวนค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาเก็บ ฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็จะเอาต้น ต้นเล็กที่เขาเกิดอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเมล็ดของเขานะคะ เขาเกิดขึ้นด้วยเมล็ดนะคะ แล้วเมล็ดของเขาเนี่ยกระจายทั่วบริเวณนี้นะคะ แล้วก็พี่ตีจะเก็บต้นเล็กๆไปปลูกที่โคกหนองนาด้วยนะคะ และวันนี้นะคะพี่ตีก็จะเด็ดใบนะคะ ใบของฟ้าทะลายโจรไปทานด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกค้าสั่งมากับพี่ตีด้วยนะคะ ก็สั่งมาเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะต้องทำการเก็บส่งไปให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าพี่ตีอยู่ที่บางเขนนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็สั่งจำนวนเยอะอยู่นะคะ ฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่ที่นี่นะคะเขาจะเกิดขึ้นเองด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจปลูกไว้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีการฉีดพ่นยาใดๆนะคะ แล้วก็ ใบของเขาก็จะมีเป็นรอยแมลงบ้างนะคะ แต่ก็ รับรองว่า ฟ้าทะลายโจรที่นี่นะคะ ปลอดจากสารเคมีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปเก็บนะคะ แล้วก็วันนี้จะถอนเอาต้น ต้นลูกๆของเขาที่เกิดกระจายบริเวณทั่วนี้นะคะ เอาไปปลูกที่โคกหนองนาด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่าฟ้าทะลายโจรหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จริงๆ ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆ ยิ่งช่วงนี้นะคะช่วง ที่ทุกคนจะต้องรักษาสุขภาพให้มากๆนะคะ ระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะไวรัสนะคะ ฟ้าทะลายโจรมีคุณสมบัติและก็ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ พี่ตีเคยทำคลิป ในเรื่องของประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรไปครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ยิ่งเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ นี่เขาเริ่มจะมีดอกแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม เริ่มจะมีดอกแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะมีมาเป็นเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดแล้วเขาก็จะร่วงเป็นพุ่มเลยนะคะ เขาก็จะเกิดติดกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดเป็นพุ่มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก ค่ะยิ่งตรงนี้นะคะใช่หมดเลยค่ะเนี่ยเยอะมากๆเลยเดี๋ยวพี่ตีจะทำการถอน แล้วก็ช่วงนี้นะคะฝนตกนะคะพี่ตีก็เลยพยายามหาต้นไม้ที่อยู่แถวๆบ้านของตัวเองนะคะเอาไปปลูกที่โคกหนองนานะคะจะเน้นนะคะที่โคกหนองนาพี่ตีก็จะเป็นพืชที่กินได้แล้วก็เป็นสมุนไพรซะมากกว่านะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ตีจะถอนไปแล้วแล้วก็ไปปลูกด้วยกันนะคะ โอ้โหเยอะมากๆนี่ คุณอาเก็บมาให้อีกสงสัยจะได้ปลูกเป็นไร่แน่ๆเลย เนี่ยค่ะรากเยอะมากนะคะแล้วก็ดูใบสวยมากๆนะคะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติเลยนะคะเพียงมีไม่กี่ต้นนะคะเมื่อเขามีเมล็ดนะคะเขาก็กระจายพื้นกระจายเต็มพื้นเลยบริเวณใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกด้วยกันค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่ตีก็ได้เด็ดใบ ใบของฟ้าทะลายโจรนะคะ ไปทานด้วยนะคะแล้วก็ไปทำเป็นชาทานนะคะแล้วก็ มีออเดอร์ลูกค้าสั่งมาด้วยนะคะพี่ตีก็จะต้องส่งไปให้ลูกค้าที่ บางเขนนะคะที่กรุงเทพนะคะ พี่ตีเก็บวันนี้นะคะแล้วก็จะรีบส่งในช่วงตอนเย็นนะคะก็ของก็น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เย็นนะคะ ค่ะฟ้าทะลายโจรที่พี่ตีไป ถอนมาจากที่สวนนะคะเยอะเลยวันนี้พี่ตีจะปลูกบริเวณโคกหนองนา ต่อจากตะไคร้หอมนะคะซึ่งโซนนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะก็เหมาะเลยนะคะฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่ในช่วงนี้ก็เยอะแล้วก็งามมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาทำการปลูกฟ้าทะลายโจรกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ตีก็พาไปเก็บฟ้าทลายโจรแล้วก็ได้ปลูกฟ้าทลายโจรบริเวณโคกหนองนาในพื้นที่ว่างนะคะ ฟ้าทลายโจรมีสรรพคุณแล้วก็มีประโยชน์ในด้านสมุนไพรนะคะไม่ว่าจะช่วงนี้นะคะก็แนะนำเลยนะคะถ้าใครมีปลูกไว้เนี่ย จะดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า เขามีสมุนไพรทางด้านของการรักษาแล้วก็ป้องกันอาการไข้หวัดอาการเจ็บคอแล้วก็ต้านไวรัสด้วยการทานสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็ตามนะคะเราควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือสอบถามผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงๆก่อนนะคะเพราะว่าบางทีร่างกายของคนเราเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงได้นะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความบันเทิงกับน้องๆหรือเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะในเรื่องนะคะ